สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nack Knowledge ผอมมากไปทำไงดี แชร์ 7 วิธีเพิ่มน้ำหนักของสาวเอวบางร่างแห้ง ไปดูกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองผอมเกินไป ใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็ดูไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเหมือนคนอื่น วันนี้ Nack Knowledge ก็จะพามาดู 7 วิธีเพิ่มน้ำหนัก ที่ควรเอาไปทำตามกันด่วนๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า 7 วิธีเพิ่มน้ำหนัก ให้ดูมีน้ำมีนวลแบบสุขภาพดีมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ เพิ่มจำนวนมื้ออาหารไม่ต่ำกว่า 3 มื้อต่อวัน โดยที่เปลี่ยนมาทานอาหารวันละ 4 หรือ 5 มื้อแทนนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบทานอาหารมื้อหนักจัดเต็มทีเดียว กลัวจะกินไม่ไหว ก็อาจใช้เทคนิคกินอาหารหลัก 3 มื้อ สลับกับกินของว่าง 3 มื้อแทนก็ได้เหมือนกันค่ะ ข้อ 2 นะคะ คิดเมนูไหนไม่ออก ก็เน้นกินโปรตีนไว้ก่อนเลย เพราะว่าเมนูอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนสูงนะคะ กินเข้าไปแล้วก็จะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อให้เราดูมีน้ำมีนวล ไม่เหมือนกับการกินอาหารที่มีไขมันหรือแคลอรี่สูงปรี๊ดนะคะ ที่ให้ผลลัพธ์เป็นไขมันย้วยๆยานๆนะคะ ซึ่งอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ที่หาซื้อได้ง่าย ข้อ 3 นะคะ เพิ่มปริมาณแคลอรี่ให้มากกว่าที่ร่างกาย burn ออก พอยต์สำคัญที่จะทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้นได้ง่ายๆนะคะ ก็คือการเพิ่มปริมาณแคลอรี่ที่ทานเข้าไป ให้มากกว่าที่ร่างกาย burn ออกไปในแต่ละวันนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าหลายคนที่เจอปัญหากินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนขึ้นสักที อาจเป็นเพราะว่าระบบเผาผลาญทำงานดีเวอร์เกินไปก็ได้ สำหรับท่านที่อยากค่อยๆเพิ่มน้ำหนักตัวนะคะ ให้ทานอาหารมากกว่าที่ร่างกาย burn ออกประมาณ 300-500 แคลอรี่ต่อวัน แล้วก็สำหรับท่านที่อยากเพิ่มน้ำหนักตัวแบบด่วนจีทันใจนะคะ ก็ให้ทานอาหารมากกว่าที่ร่างกาย burn ออกประมาณ 700-1,000 แคลอรี่ต่อวัน ข้อที่ 4 เลือกทานเมนูอาหารที่มีปริมาณไขมันดีสูง ย้ำนะคะว่าเป็นไขมันดี แต่หลายคนเข้าใจผิดว่า คิดว่าถ้าอยากจะอ้วนขึ้น ต้องตะบี้ตะบันกินอาหารที่มีไขมันสูงปรี๊ด อย่างพวกหมูทอด หมูกระทะ ของทอด เท่านั้นก็จะทำให้เห็นผลเร็ว ซึ่งแน็กก็ไม่เถียงนะคะว่ามันไม่จริง แต่การที่หลายคนเลือกกินเมนูที่มีไขมันร้ายๆแบบนี้นะคะ นอกจากจะทำให้อ้วนแล้ว อาจได้โรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ และอีกสารพัดโรคร้ายนะคะ ที่เป็นของแถม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะเน้นกินอาหารประเภทไขมัน แน็กก็ขอแนะนำให้เลือกทานเมนูที่มีปริมาณไขมันดีสูง อย่างพวกน้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน เนื้อปลาแซลมอน ถั่ว ธัญพืช จะ work กว่านะคะ ข้อที่ 5 ห้ามกินจังก์ฟู้ด แต่ให้เลือกผลไม้ธัญพืชแคลสูงแทน การกินอาหารขยะเข้าไปเยอะๆนะคะ อาจทำให้คุณอ้วนขึ้นได้ก็จริง แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวแบบสุดๆเลยค่ะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาเมนูที่มีแคลอรี่ในปริมาณสูง ก็ให้ลองเปลี่ยนมาเลือกกินผลไม้ หรือธัญพืชที่มีแคลอรี่สูงแทนจะดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ วอลนัท ผลไม้อบแห้ง มันฝรั่ง มันหวาน พูดเลยว่ารสชาติอร่อย เคี้ยวเพลินจนลืมตัวเลยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ไม่ควรดื่มน้ำก่อนกินข้าว เพราะอาจจะทำให้อิ่มเร็ว มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับทริคไดเอทที่ว่า ถ้าดื่มน้ำก่อนกินอาหาร ก็จะทำให้เรากินข้าวได้น้อยลงบ้างคะ และขอ confirm ตรงนี้เลยนะคะ ว่าวิธีนี้นะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเยอะเกินไป แบบนี้นะคะ ตัวคนผอมแห้งทั้งหลายนั้นก็ไม่ควรที่จะดื่มน้ำเปล่าก่อนกินข้าว ยังไงล่ะก็ไม่งั้นจะทำให้เรารู้สึกอิ่ม จนกินอาหารได้ในปริมาณที่น้อยลง งานนี้นะคะก็จะยิ่งผอมลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรเลี่ยงการดื่มน้ำทั้งตอนก่อนและระหว่างกินอาหารจะดีกว่านะคะ จะได้ช่วยทำให้เรารู้สึกท้องว่างและกินข้าวได้เยอะขึ้น ข้อที่ 7 อย่ากินอย่างเดียว ต้องออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อควบคู่ไปด้วย การออกกำลังกายที่คุณควรเลือกทำก็จะเป็นท่าที่ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อให้ร่างกายมีสัดส่วนดูมีน้ำมีนวลขึ้นเองค่ะ อย่างเช่น การเล่นเวทเทรนนิ่ง ที่สามารถเลือกท่าที่ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้ทั้งตัว หรือจะเน้นเล่นเฉพาะส่วนก็ได้เหมือนกัน ซึ่งการที่เราออกกำลังกายควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้เป็นการช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวในแบบที่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีไขมันย้วยๆมากวนใจค่ะ แถมการที่เราใช้แรงออกกำลังกายนั้นนะคะ ยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกหิว และอยากอาหารมากขึ้นอีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าวิธีเพิ่มน้ำหนักของคนตัวบางร่างน้อยที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ทั้ง 7 ข้อ เรียกได้ว่าจัดมาให้ครบทั้งการกินและการออกกำลังกายทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองผอมแห้งเกินไปจนไม่มั่นใจนะคะ ก็อย่าลืมเลือกทานอาหารให้เหมาะสม และออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ งานนี้นะคะก็จะได้มีน้ำมีนวลมีสัดส่วนที่น่ามองเหมือนคนอื่นเขาสักทีนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่มีรูปร่างผอมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูได้นะคะ ถ้าได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ